จังหวัดน่านกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ ที่จังหวัดน่านครับมีการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์กฤษนะทัวร์ยกล้อครับได้มีการรณรงค์นะครับและก็สร้างความตระหนักรู้ในการออกแบบเมืองครับและแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับคนทุกกลุ่มครับ นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านพร้อมด้วยนายบรรจงขุนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกันให้การต้อนรับคณะกฤษนะทัวร์ยกล้อที่นำขบวนรณรงค์และสร้างความตระหนักรู้ในการออกแบบเมืองและแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับคนทุกกลุ่มโดยเป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดน่านและรายการกฤษนะทัวร์ยกล้อเพื่อขับเคลื่อนแนวคิดอารยสถาปัตย์ให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมในพื้นที่จังหวัดน่านส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคนสนับสนุนการพัฒนาควบคู่ไปกับการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมครับ
ทั้งนี้รายการกฤษนะทัวร์ยกล้อได้เยี่ยมชมในจุดท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดน่าน เช่น วัดภูมินทร์ วัดมิ่งเมือง ศาลากลางจังหวัดน่าน ที่มีการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อคนทุกกลุ่ม สะท้อนความมุ่งมั่นของจังหวัดน่าน ในการพัฒนาเมืองและแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นมิตรกับทุกคน พร้อมยกระดับศักยภาพ ก้าวสู่การเป็นจังหวัดต้นแบบ ด้านอารยด้านอารยสถาปัตยต่อไป โดยที่ผ่านมาจังหวัดน่านได้รณรงค์ให้อาคารสถานที่แหล่งท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหาร วัด ศาสนสถาน บริการสาธารณะ และระบบขนส่งมวลชน ปรับปรุงและออกแบบให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล เป็นมิตรกับผู้ใช้ทุกกลุ่ม โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้พักฟื้นสุขภาพ สตรีมีครรภ์ ครอบครัวที่มีเด็กเล็ก และผู้ใช้รถเข็นหรือมนุษย์ล้อนั่นเองค่ะ
ตอนนี้ครับถ้าหากว่าไปที่จังหวัดน่านนะครับเดิน